สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี พามิ่งออกกำลังกายยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ฮ่าฮ่า หอประชุม ประชุมอำเภอเมืองยางนะคะ นี่ เข้ามาพักผ่อนอยู่นี่มานอนอยู่นี่ เย็นสบายดีค่ะ นอนตากลม
ยายแห้งครับยาย ยายแห้งครับดูดูยายอีกรอบก็ได้
พามิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายแต่เช้าเลยครับวันนี้ ฮ่าฮ่า
จะลองปล่อยเขาดูว่าเขาจะมี ปฏิกิริยาแปลกที่แปลกทางหรือเปล่า สวัสดีคุณแม่วรานีครับผมสวัสดี
อ่ะครับครับครับสวัสดีครับก่อน อุ้ย โอ้กูว่าแม่นอันนี่ ยางนี่ยังนี่ ง่ามันเลือดนี่
เสียบต้นไม้ดิ เสียบต้นหน้าล่างดิ
โอ้ยางตี โอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าจะ เลือดออกมันเป็นยางใหม่ เออ นี่ โอ้ย อ้าสาว สาวลูกสาว โอ้หญ้า อาสาวกันลูกสาวหญ้าสาวหญ้าเออ โอ้ย คุณแม่เพิ่น คุณแม่เพิ่นหาว หญ้าบักอย่างงามเลยเนาะ อ่า บรรยากาศแม่ลูก เอาอีกแล้ว <laughs> อ่า มากลางกะ มาอึใส่อันนี้ให้โรงเรียนเพิ่นอันหญ้างามแล้วนี่มิ่ง
โอ้
พามิ่งย่างมาออกกำลังกาย ไม่เห็นหญ้างามๆหญ้างามๆก็เลย
ขอหน่อย
สิผูกให้กินก่อนเออดึงกินเลยลูกเออดึงกินอู้หูสุดยอดสุดยอด หญ้าธรรมชาติครับผม
ฮะ บัว
หญ้าธรรมชาติ แซ่บแซ่บอร่อยครับ อยู่นี่กับเพิ่น โอ้ยเพิ่นก็ บริการดีดีเพิ่น อยู่นี่เนาะอำเภอเมืองยางอยู่ หน้าอำเภออยู่อำเภอเพิ่นนี่ มานอนอยู่นี่ สะดวกสบาย ใหญ่กว้าง คือออกดีแท้อะอะ ฮะ คือออกดีแท้โปงเลง โปงลาง
มึงมึงมึงมันตีทองตึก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 เลย อันนี้มาวิ่งเร็ว
ลูกพ่อ <laughs> ลูกพ่อลูกพ่อ พูนพูนพูน ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ <laughs> อิสระ อิสระเสรีแล้วครับผมพุ่นนั่นนั่นนั่น นั่น นั่นเออนั่น <laughs> เตะดินแล้วนั่นนั่นอย่าเขินเขิน เพิ่นเขินเพิ่นเขิน อืมอืม
แท่งเขาแท่งแตกกันแล้ว โอ้ยเราไม่เล่นแบบแท่งแตก
แท่งแตกบ่เอา ออกกำลังกายครับ พุ่น เอ้ย เห็นขี้ดินเพิ่นก็เตะเล่นเพิ่นแต่แต่เพิ่นสิเจ็บใส่ปากก็บ่จักเด้อแต่ว่าเพิ่นเขิน อะดมหยังบัดนี้ ดมหยังดมหยัง ฮะฮะฮะ อืม อืมแน่ ไปแล้วขึ้นไปหาแม่แล้วพุ่น แม่ก็เล่นพ่อแม่บาดนี่ว้าว อย่าเล่นดินอย่าเล่นดิน รถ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป่าเป่า <laughs> มาแล้วมาแล้ว อ่ะไปแล้วไปแล้ว สิไปไส ฮะ บุ้ยเนาะ
ปล่อยนี่อยู่ในสนามใหญ่นะ
เห็นรถงามๆมาแล่นนำก้นโลด
เออ ไปที่ไปทางคุณยายไทยคลิปอยู่
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดเลยครับ เตะตั้งแต่ดินนี่ไปเตะดินเพิ่นมันฟุยมันอันนี้
ผมผู้ใด
เข้าใจบ่
เจนิง ไปบ้านเนี่ยนี่ อุ้ยไม่ไปเรียนแล้ววันนี้
ฮึ
สองคนดิ
ฮึ โอ้ยตกใจเมิดว่าแม่นอันอัน เลือดแหม แต่มันยางไหม
เก็บต้นไม้
เออบ่อุ้ยอุ้ย
ไม่แขกแล้วว่าเล่นน้ำเพิ่นก็ใส่ต้นไม้ใส่ถ้ำทำทำทำ
บ่แม่นอันนั่นมันสิแตกเขิบแล้วตินั่นสิไปไสนั่น
ไปไหน
บ่ไปเด้อมิ่งสิไปไส กลับคืนลูกกลับคืน
เราจะไปไหน
พุ่นแม่อยู่พุ่นน่ะ
แม่อย่างนี้นะเว้ยเดี๋ยวไปคนอื่นเด้อเดี๋ยวไปคนอื่นเด้อ
แม่อยู่พี่
ไม่ใช่เก็บช็อตเด็ดดีๆ
โอ้
นี่แหละนี่แหละ
สิไปซอย
เออนี่แหละ เฮ้ย
โอ้ย
บอกว่าคือ
แม่อยู่นี่สิแล่นไปทางอื่นอยู่เนาะ
บอกว่าคือ
ลูกหลงแม่ได้นี่ โอ้ย
มามาให้ลองยามาเบิ้งคุณยายคุณยายลองเดินมาเลย
แล่นให้
เดินมาหาเราไหม
ไปไปโหลดเขาพี่ยังหัวกันไว้อยู่ดอกบ่ไปใส่ไปดอกเออ
มา โอ้ยบ่ไป อ้าอ้าบ่ไป
ไม่ไม่ไปไปขออนุญาตแม่ก่อน
แอกแอก
เด้อไปเด้อไปเด้อ ว่าไป
แน่แน่ ดมของเจ้าของสินั่นผุ่นแม่ยกขาแล้ว
เริ่มมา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  เร็วมาเร็ว เรื่องนี้เนาะมามา มามา
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ย อิสระเลยผมอิสระเสรีเลยผม ไม่เล่นเล่นย่างเล่น อืมแม่เพิ่นแม่ เอา
ไปลูกไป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 ดูดูดูไปไปลูกไปไป ไปลูกไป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  ไปมาลูก
<laughs> ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่น
ไม่เอาไม่เอา น้องเขามาเยี่ยมไม่เอา
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นเด้อไปเขาทางพุ่นมาทางนี้ปล่อยสร้างน้อย
ไปนู่นลูกไปนู่นเลยไปนู่นเลยครับผม ไหน
ไปใส่มิ่ง โอ้ยสุดยอดเลย อ่า
มาเล่นหน้ามาเล่นหน้าลูกตัวพกตัวพก
ขอขอบคุณในแม่ เอฟ ซีทุกท่านนะครับเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ
ถอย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 
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ถ้าแม่สีพูดผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ไป
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ